ไปที่หมายจับของคุณอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีวัฒนธรรมกันหน่อยนะคะก่อนที่คดีจะหมดอายุความเหลือเวลาอีก4วันเองมั้ง
วันนี้วันที่ 6 กันยายนหมายจับจะหมดอายุความคือ
6 อ่ะฮะ
10 กันยา
ใช่นะคะก็คือว่าเป็นคดีการอนุญาตก่อสร้างอาคารโดยมิชอบเพราะว่าเหมือนกับที่มาของโฉนดมันไม่ถูกต้อง
ครับ
นะคะแล้วก็ตัวคุณอิทธิพลก็ไม่ได้ปรากฏตามนัดหมายรายงานตัวต่อศาลด้วยก็เลยถูกออกหมายจับเรียบร้อยนะคะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยานะคะ ได้พิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารลงวันที่ 10 กันยายนปี 51 ให้กับบริษัทบริหารจำกัดก่อสร้างอาคารโครงการวอเตอร์ฟรอนต์
เป็นคอนโดนี่
เชิงเขาพระตำหนักเขาบอกว่ามันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
คือมันบังวิวทิวทัศน์ทั้งหมดเลยซึ่งเหมือนมันมีกฎหมายรองรับอยู่ว่าตรงนั้นน่ะมันไม่สามารถไปสร้างได้
แต่มันก็ดันได้รับใบอนุญาตสร้างขึ้นมาก็เลยเจอข้อหา 157 ในฐานะที่เป็นนายกเมืองพัทยาแล้วเซ็นรับไปตอนนั้นเนี่ยนะคะ ที่ต้องออกหมายจับเพราะว่า พนักงานอัยการสำนักงานปราบปรามคดีทุจริตภาค 2 นัดส่งตัวเพื่อส่งฟ้องคุณอิทธิพล 4 กันยายนแต่คุณอิทธิพลไม่มาปปช.ในฐานะผู้ร้องก็เลยขอศาลออกหมายจับก็ศาลเห็นว่าจำเลยทราบหมายโดยชอบแล้วไม่มาก็มีพฤติกรรมหลบหนีออกหมายจับมาเรียบร้อยนะคะแล้วผู้สื่อข่าวก็ได้ข่าวบอกว่าตำรวจนำหมายค้นไปตรวจหาตัวคุณอิทธิพลตามข้อมูลที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์ที่บ้านที่หนองปรือบางละมุงชลบุรีเป็นศูนย์ประสานงานเรารักชลบุรีค่ะเดิมเป็นโรงแรมเก่าแต่มันไม่ได้เปิดกิจการนานแล้วก็
ครับ ครับ ก็ไม่เจอหรอกฮะ
เงียบกริบเลยนะคะผู้สื่อข่าวตามไปถึงบ้านแสนสุขนะคะไม่มีใครอยู่บ้านเหมือนกันบ้านก็ปิดเงียบก็เลยโทรศัพท์คุยกับคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขเจ้าตัวบอกว่า
น้องชาย
ถ้าให้พูดความจริง เรื่องการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนเนี่ยคือเวลาที่มันมีเอกสารมาเนี่ยกองช่างส่งมาให้นายกเทศมนตรีเซ็นแต่พอเซ็นไปแล้วมีเรื่องโดนด่าคนแรกโดนเรื่องคนแรกก็คือนายกเทศมนตรีไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งเลยโฉนดนั้นคนที่ออกคือกรมที่ดินไม่เกี่ยวกับเทศบาลออกแบบก็ออกแบบโดยฝรั่งออกแบบตามโฉนดที่ดินแล้วก็บอกว่าปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถติดต่อพี่ชายคุณอิทธิพลได้เลยนะคะไลน์กลุ่มครอบครัวก็ไม่มีการตอบรับใดๆคิดว่าน่าจะเครียดอยู่ตอนนี้ขนาดตัวเขาเองก็ยังช็อกเลยที่มารู้ข่าวอย่างกระทันหันอยู่ๆเจอ
ครับ ครับ
157 เพราะออกใบอนุญาตไม่ถูกต้องเนื่องจากโฉนดไม่ถูกต้องคุณณรงค์ชัยบอกว่าขอให้ไปตรวจสอบทางกองช่างด้วย
นี่นะฮะอันนี้ก็คือคอนโดที่เป็นต้นเรื่องเลยเขาเรียกว่ามหากาพย์วอเตอร์ฟรอนต์นะฮะ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เป็นคดีมาอย่างยาวนานเป็น10 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี 5153 แล้วใบอนุญาตที่เซ็นกันไปที่มีปัญหาเนี่ยคือหมดอายุตั้งแต่ปี
แล้วก็ ก่อสร้างต่อไม่ได้ค้างอยู่แบบนี้
53 แต่ปรากฏว่าวอเตอร์ฟรอนต์เนี่ยไอ้ตึกหลังเนี้ย
ค่ะ
สร้างหลังปี 53 นะ เขาก็เลยงงว่ามันสร้างได้ยังไงและสุดท้ายเนี่ยก็มีคนไปยื่นเรื่องกับปปช.ก่อนเนี่ยนะฮะตรวจสอบกันแล้วก็มีการชี้มูลกัน ว่าทางฝั่งของคุณอิทธิพลคุณปลื้ม
ค่ะ
นายกพัทยาในสมัยนั้นมีความผิดด้วย
เป็นคนเซ็น
นี่นะฮะก็ยังไม่รู้ว่าท่านอยู่ไหนนะฮะแต่ว่าเรื่องหมดอายุความก็คือ10
ค่ะ
กันยายนแต่เห็นบอกว่ากฎหมายนี้ มันจะหยุดนับอายุความ
เพราะว่าผู้ต้องหาไม่อยู่ไง
ผู้ต้องหาหนี